เจ้าเตยผมหน่อยนี่มัดได้เปรียบได้เปรียบไง
อ่า
ยางไอ้โต๊ะไอ้โต๊ะนี่นะมัดไว้ไอ้โต๊ะเนี่ย
มาเถอะ
มัดไว้โต๊ะเนี่ยจะได้ส่งเร็ว
อะไร
อ่า
ลูกศิษย์อาจารย์
ไม่ยิง
คล้ายๆกัน
เอ้ยทำไม เคลียร์ดิ
ไม่ได้ก็เขี่ยดิพี่
เขี่ยให้ออฟก็ได้ออฟไปลากไปก็ได้ที่อยู่สบายใจนี่ยังเตะเข้า
เข้าไปแล้วลูกลูกนึงนะ
เออนั่นแหละเตะเข้าไปลงนะมันเข้าทำไมยังไม่เข้า
น้ำเงินเขาเล่นนิ่งนะ
เสียงเสียง
ก็ไม่เท่าไหร่นะพอได้อยู่
ไม่ใช่เขา
ง่าย
เดียวคนเดียว
ทับกัน
เข้าบอลได้เตะ
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
ลายกลางเยี่ยมแค่นั้นแหละเล่นบอลเออนะ
ฉีดยาอีกแล้ว
เฮ้ยซื้อลิขสิทธิ์หรือยัง
ที่ไหนมานะ
ถ้าไกลถ้าไกลกว่านี้หน่อยมีรู้นะนี่มันไกลไปมอง
เสย
จังหวะบอล
ยังไม่ซื้อลิขสิทธิ์เลย
เสยหัวที่ติ่งยังไม่นั่นเลยอ่ะสวยอุ้ยนิดเดียว
ถอยถอยถอยลงทนายสุด
โกเขาเป็นนะ
โกเขาเป็นนิดนึง
โกเราเป็นกว่า
สูสีอ่ะเอาให้ได้
ๆเล่นตามตาม
อืมเขาก็กลัวเราเหมือนกันนะ
พี่ดันดันหน้าไป
สามอ่ะทับกันสามทับกันขึ้นแจ็คดันเลยแจ็คดันเลยแจ็คทำเลย
หน้า
นั่นหลังมาลูกตัว
ช่วยหน่อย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 ออฟอ๋ออ๋อบางคนไว้บางคนไว้บางคนไว้
สรุปสรุป
เออ
ใครเล่นไล่เนี่ย
เยี่ยมวิ่ง
เติมเติม
นั่นแหละ
สวย
ยังมี
หลังมีหลังมี
อยู่พี่อยู่
อย่างนี้ไม่ถึงเนี่ย
บอลมันขาด
บางการขาดโน่ตามตามตามเยี่ยมเอาใหม่
ขวาได้ครับ
ใจเย็นใจเย็น
สวย สวยมากน้อง
ไปได้พี่เบล
เอาใหม่พี่เบล
ตาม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 
สวย
โอ้ประตูมีคนประตูหน่อยตรงเนี้ย
สุดยอดมิ้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต้องมีวันดีและมีวันธรรมดาแต่ไม่มีวันแย่
แย่จริง
แจ็ควิ่ง
เอายังไง สวยมากโอ้โห
ไปเยี่ยมวิ่งแจ็ค
ไป
ได้อยู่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 
เป่าอ่าเยี่ยม
สวย
ถอยถอยถอย ถอยตำแหน่ง
วิ่งให้หมดเลยพี่
ตามตามตามออฟระวังหลังนะบ้างวิ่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 ง
โอ้ย
ถ้าโดนเต็มๆนี่สวยเลยนะ
สวยเลยนะครับเข้าประตูเลยนะครับลูกนี้
กลางนะช่วยกลางหน่อยอย่าไปขึ้นดันสาม
บอลมันแรงบอลมันสูงสูงเลยถ้าเขาขึ้นเขาขึ้นได้ให้เขาหม่ง
นายลง
ได้นะเมื่อกี้พอดี
หม่งเขาได้แต่เขาไม่ขึ้น
โอ้ยโอ้โหไอ้เบลนี่มันได้นะ
โอ้ย
โอ้โหตัวความตั้งใจ
โอ้ยแฮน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 ครับ
เราได้ยิงไงเราได้ยิงไง
ดูกล้องก่อน
จังหวะเราได้ยิง
อ๋อ
เดี๋ยวภาพช้า ภาพช้ามีนะ
ตัวเดียวนี่อันตราย
หลักฐานมีนะ
เอออ่าสวยมาก
ฉีกมาแล้วเนี่ยสามคนอะ เออฉีกมาฉีกมา
ไม่ต้องรอไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงอาจารย์เลยอาจารย์เขาหลบอยู่แล้ว
เอาให้หมดเลยน้อง
ทั้งหมดแล้วบอกเนอะแจ็คได้พิง
อ่าสวย
สวย
ฉีกฉีกฉีก
หมดแล้วเปลี่ยนจะหมดเลย
พี่อ๋อเอาหน่อยวิ่งหน่อย
ออฟมาหน่อยออฟลูกเดียว
ขวามีขวา
เอา
เออ
เดียว
เขาหมดแรงนะจังหวะ
ครับเราไปเลย
รถไปได้ลูกตายกู
เดี๋ยวเอามาก่อน
โอ้ย
เป้เป้พี่อ๊อฟออกข้างน้ำเลยพี่ไหวไหมออกข้างน้ำเลย
เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนไอออฟมันไม่ไหวแล้ว
สวยพี่
เดี๋ยวเปลี่ยนครับ สลับกัน
ลงช่วยลง
จบได้จบไปเลย เสี่ยงไปเลย เออ
เดี๋ยวรอเปลี่ยนอะไรครับนายนาย
ทนายทนาย
ช่วยช่วยช่วยรับ
ทนายเดี๋ยวเดี๋ยวอีกรอบ
ช่วยกันช่วยกัน เดี๋ยวก่อน
ช่วยรับไม่ค่อยทัน
น้ำมีนี่
ไปพี่ลากกินแดนไปกินแดนไปกินแดนไป
ขยับเลยพี่ขยับหน่อย
แม่นๆหน่อยแม่นๆหน่อย
ขวาไม่มี
จ่ายงานคุณภาพหน่อย
เอาไหมเทนเอาไหม
ขวาขวา
ลงมาเทนเอาไหมเทน
ตอดช่องช่องขวาไม่มี
ช่องเจ็ดหน่อยป๋าบอก
ฟังโกด้วย
เล่นโต๊ดเอาบอลลงอะ
ลงก่อน ลงก่อน
นิ่ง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 
ขยับหน่อยขยับ
พัก
สวย
เอาใหม่เอาใหม่
ได้มุมอยู่
เอาใหม่เอาใหม่พี่โต๊ดช้าไปช้าไป
วิ่งออก เล่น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 ตาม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 
ซ้ายขวาเนอะซ้ายขวาเนอะ
ตามตามตามอย่าพวดอย่าพวดอย่าพวด
โต๊ดโต๊ด
บอลลงบอลลง บอลลงก่อน
พี่โต๊ดอย่าให้มันสปินนะบอลอะ
ง่ายๆใจง่าย
บอลลงข้อบอลก่อน
จ้า
ฟาวล์เลยครับลูกนี้ไม่ฟาวล์ได้ยังไงอะ
VAR มีนะ
หน้าเลยแจ็คหน้าโกเลย
ภาพช้ามีได้
หน้าโกเลยแจ็ค
กดดันต้องได้ประตูก่อน
โต๊ดเดินเข้ากลางเลย เออแหละนั่นแหละอ๋อ
ถ้ายิงแกนนี่อย่าลงละ
พี่โต๊ดอยู่ขวานะพี่อย่าลืม
โต๊ดโต๊ดโต๊ดไล่มาดิ ไล่มาดิ
พี่โต๊ดไล่ขวาตำแหน่งขวาพี่
แจ็คเล่นไปเลยแจ็คเล่นไปเลย
พี่โต๊ดอยู่ตำแหน่งขวา
เออน่ะ
นั่นแหละ
เนี่ยพี่โต๊ดเนี่ยซ้ายเนี่ยขวาเนี่ยซ้ายนะซ้าย
โต๊ดไปเอาบอลหน่อยโต๊ด
อยากดูกี่โมงแล้ว
มีแต่เวลาครับ
เราวิ่ง
โต๊ดสวยดิ
สวย โอ้ย เอาไหมเอาไหมต้น
เยี่ยมละเยี่ยมละตำแหน่งมาตำแหน่งมาอย่าเสียดายบอลพอโต๊ดเขาจี้ดิเขาจี้ดิ
โต๊ดขยันอีกนิดโต๊ด
ซาร่า <laughs> โรนัลโดผมเจ๊อยู่ลิเวอร์นี่
บางบอลบางบอล
โต๊ดติดตัวโต๊ดติดตัว ติดตัวเขาดิเบอร์ยี่สิบแปดน่ะ ไปไหนอะ
โอ้ยนิ้ว
แน่นเดียว
นิ้วจัดให้
บีบเลยบีบเลย
บีบเลยบีบเออดี
เติมมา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 อย่าอยู่หน้าสาม
ไปพี่โต๊ดไปดิ พี่โต๊ดตามไปดิพี่
ตุ๊ดดูจังหวะดีๆดิตุ๊ด
ไปดิพี่ไปอีก เออ
เออเนี่ยดันนั่นน่ะ
บีบเลยบีบเลย
พี่โต๊ดต้องติดเขาสองเก้าเลยพี่
กดดันอันน่ะ
แจ็คตีเลย
กดดันจะใจบอลยากละ
ขวาพี่พี่ขวา
กลาง
น่ะเขาส่ง
เออน่ะ ยอดเลย
ต่อต่อ
เอาเบาเบาเบา
ทันอยู่ทันอยู่
วางบอลด้วย
จังหวะเข้าไปสุดท้ายช้าๆดิไม่ต้องรีบดิ
นั่น นั่น เนี่ย
อย่ามือดิจังหวะแบบนี้อะ
เนี่ย
แจ็คไหวไหม
ไหวไหมครับ
ตุ๊ด
ใครไหวเปลี่ยนเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนกับนี่
แล้วแยกกันดิแยกกันดิสองคนอะแยกกันดิแยกกันดิ
ใครยังไม่ได้ลงอะ
ครบละ
ได้ได้ได้เข้าเลยเข้าเลย
โอ้โหพี่ไม่ต้องให้บอลตกไอ้เบียดเขาเลย
แยกแยกแยกออก
เยี่ยมถอย ดีแล้วดีแล้วดีแล้วบีบมาพี่บีบมาถอยมากักเอา
สายทับ สายทับ สายทับ
ตุ๊ด
ทับ
ตุ๊ดข้างนอกเนี่ยข้างนอกเนี่ยข้างนอกเนี่ย
พี่โต๊ะแกไม่มาขวา แกเทไปซ้ายซ้ายสามตัวเนี่ย
ถอยถอยมาถอยมา
เล่นก่อนเล่นก่อนสิงเล่นก่อนนั่นแหละ
ดี
จบได้จบไหน
พี่ไหนจบได้จบนะ
จบได้จบ
จบไหนหลังแซง
โอ้ย
ไม่ถึงนะบอลน่ะ
ดิมดิม
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนพี่
ดิมเอาชิดน้อยดิม
เปลี่ยนเปลี่ยนไหวไหม
เดี๋ยวให้หมดให้ลูกตายก่อนจ้ะพี่
ลูกตายก่อนลูกตายก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
ปืนลง
ดันไป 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 ดันไปเฮ้ยเปลี่ยนเลยไม่ไหวแล้ว พี่สายมา
ประตูประตูประตู
จับเลย จับเลย
ตามก่อนตามก่อน
น้ำพี่น้ำ
มีแล้วมีแล้ว
นิ่งมานิ่งนิ่ง
ตามตามตาม
ตามมาตามมา
ระวัง save ด้วย
สวยเอาไหม
วิ่งไปหน้าเลยวิ่งไปหน้าเลย
บีบเลยยิงบีบเลย
กักไว้กักไว้
เล่น เอออย่าให้บอลตก
เล่นเล่นเล่นช่วยนะปืน
พี่เข้าหน่อยพี่ อย่าให้บอลตก
โอ้ย
ตำแหน่งอะเซตกันดีๆเนาะ
เดี๋ยวจานลง
เน่งเน่งตำแหน่งอะ
ลงเล่นกลางบ่
โต๊ดขยับดิ
เกมแข็งหน่อยนะ
โอ้ย
โต๊ดเพื่อนให้บอลยาวมึงเดินมานี่ดิ
ไม่ต้องออกข้างแล้ว บีบเลย
บีบเข้าไปเลย
เดี๋ยวพี่อีกพี่
เยี่ยม
ไปคนหนึง
ช่วยหน่อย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 
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ดูตัวว่างด้วยลูกวิ่งหน่อยวิ่งหน่อย
ดูตัวว่างดูตัวว่าง
รับแรงหน่อยรับแรงหน่อยดี
ถอย
แค่นั้นแหละดิม
ติดมันขาดนะ
กลางนะกลาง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 ประตูประตู
ไม่ต้องห่วงหรอกเข้าที่ดูแล้วแค่ทิ้ง
เซเข้ากลางมาหน่อยพี่
ตัวพัก
ไม่บอลไม่ถึงอะ
ดูแค่ตัวตรงตัว
เดี๋ยวล้ม
รับบอลนะ
บางกล้องบางกล้อง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ออกมาข้าง
ปืนเก่งมากเก่งมาก
ปืนเล่นปืนกักเลยกักเลย ตามนะตามนะขึ้นสี่แล้วนะ
อืม เขาเริ่มคลองบอลแล้วนี่
เดี๋ยวจบได้จบนะ
น่ะซ้ายสามอะ เห็นปะเห็นปะ
จบได้จบนะ จบได้จบ
ยิงเลยพี่
ขวานี่ ขวาลง
ขวา ขวาโล่งเลย
มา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 
ถ่ายมาถ่ายมา เฮ้ย
ไม่ขวางออกมาเลย
คือสามเหลี่ยมก็ไม่สามเหลี่ยมนะพูดไงเดีย
เรียก
สองคนนี้ต้อง
เร็วเร็วเร็วเล่นเลย
เดินจากโต๊ะอะ
เล่นเล่นเล่นบอลนี่ไม่เปล่าอะ ไม่เปล่าก็เล่นเลยบอล เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ไม่หรอก
บังบังไปเฮ้ยบังบอลนี่บังบอลนี่บังบอลก่อน
ไม่ฟาวไม่ฟาวจังหวะนี้ไม่ฟาวไปเรื่อยฟาวได้ไง
เช็คเด้อเช็คตัวเด้อ
เล่นก่อนดิเรียกเขาเตะลูกฟาวไม่ไหวก็เขี่ยออกเลย
เช็คตัว
ว่าลงเขาเรียงได้อะเกี่ยวที่ได้เลย
แยกแยกกันแยกกันปืนปืน
พี่ต๊ด
แยกคนป่า
อ่าแล้วค่อยต่อขึ้นไปพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซ้ายนนมาสองคนแล้วนะ
สายสองพี่เข้ากลางมาคน
รถขยับดิ ขยับดิ ขยับดิ ขยับมาสูงๆดิ เพื่อนเล่นยาวน่ะ
อย่าปล่อยหลังอย่าปล่อยหลัง
เท้าสูงหรือเปล่าพี่
เล่นเล่นวิ่งหน่อย speed หน่อยตามตาม
โอ้ขวาเนี่ย
speed ไป
ไล่
ขวาเนี่ย
speed speed
ไล่ดิ ไล่ให้สุดเลย ไล่ให้สุดเลย
ดันขึ้นไปเนี่ยขวาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นก่อนเล่นให้มันจบก่อน
มาเสียตำแหน่งมาเสียตำแหน่ง
พี่ไม่ไม่เซ็นปักพี่ขึ้นไปหน่อย ขึ้นไปหน่อย ขึ้นไปหน่อย
ปืนแต่ว่า
สองคนอ่ะสองคนอ่ะ อย่าปล่อยเขาพักบอลเอ้ย
เดินเดินคน
กลางรับเรากลางรับเราวิ่งออกข้างปืน
โอ้
เย็นเย็น
เบาหน่อยนี่งามเลยเนี่ย
คนเดียวคนเดียว
การการช่วยหลังผมเหรอไอ้ปิงขึ้นมาการ
ยิงเลย ยิงได้ยิงเลย
เยี่ยม
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยซ้ำอ้า
เอ้ ย
เอาปืนมาเตะเว้ย
เอาอย่ามือครับอย่ามืออย่ามืออย่ามือตำแหน่งครับตำแหน่ง
ระวังเด้อระวังเด้อ
อย่าเมออย่าเมอ การการเป็นหลังได้ป่ะลิ้นหลังเลยการ
เปลี่ยนบอล
ได้อยู่ได้อยู่
ก็อูแข็งน้ำปุก
อ้าว
เดินมาจับคู่ครับเดินมาหาคู่ด้วย
กลางนี่
นิดเดียวนิดเดียวเอาไหม
เกณฑ์เกณฑ์นิ่งหน่อยเกณฑ์นิ่งหน่อย เยี่ยมเยี่ยม เช็คหน่อยเช็คตัวหน่อยช่วยกันหน่อยอย่ายืนดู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 เอาไหมครับ
เปลี่ยนกลางหน่อยดิ
โดนข้างเดียวกันไหมโดนข้างเดียวกันออกไหมเหรอ
กลาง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 มดละ
เอาโดนพวกเดียวกันไม่ใช่เหรอพี่
โดนพวกเดียวกันไหมเหรอ
โดนเขาเองอะ
อะตั้งเตะตั้งเตะ
โดนน้ำเงินโดนน้ำเงินตั้งเตะ
น้ำเงินสกัดให้อะเมื่อกี้อะ
ใครแม่ไกวเหรอ
พี่ พี่
แม่ไกวเหรอ
เฮ้ย
แม่ไกว
เออได้แหละถูกแล้วเออได้อยู่หน้าเขานั่นแหละอยู่หน้าเขาพักบอลแล้วค่อยคืน
ขยับเข้ามา
หน้าเขาพี่หน้าเขาหน้าเขา
ปืนขยับเข้ามาปืน
สวยสวย
กินน้ำก่อน